สวัสดีครับผม อันนี้เป็นการบ้านที่ 12 นะครับแสดงผลการส่งข้อมูลผ่าน RS 232 โชว์ที่หน้าจอ LCD โดยมีการส่งจากบอร์ดที่ 1 ไปบอร์ดที่ 2 ไปยังบอร์ดที่ 3 รับกันเป็นทอดๆนะครับ ก็รูปแบบในการส่งนะครับ จะส่งเป็นค่าของ int i นะครับ int i ที่เป็นตัวเลขนะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง infinity เลยนะครับ ที่มันรับได้ ก็อันนี้เป็นบอร์ดที่ 1 นะครับ บอร์ดตัวที่ 1 ก็จะกำหนดตัวแปร i นะครับ เป็น int เท่ากับ0นะครับ ในตอนแรก แล้วก็ในส่วนของ setup เนี่ย ก็จะมีการใช้ serial 0 กับ serial 2 นะครับ serial 0 เนี่ย เอาไว้ใช้กับ serial monitor ทางขวาบนนะครับ ที่ขึ้นบนหน้าจอ แล้วก็ serial 2 นะครับ เอาไว้ใช้ในการส่งข้อมูล ไปให้บอร์ดที่ 2 นะครับ serial 2 ใช้ในการส่งข้อมูลไปให้บอร์ดที่ 2 นะครับ ในฟังก์ชัน loop นะครับ ใน main loop ก็จะมีการเช็ค serial available ด้วยนะครับ ว่ามันพร้อมส่งหรือยังนะครับ โดยการใช้ serial 2 available นะครับ ในการเช็ค ถ้าพร้อมส่งแล้วเนี่ย ก็จะส่งค่านะครับ โดยใช้คำสั่ง serial write นะครับจะส่งค่า i ออกไปเนาะ เป็น serial 2 นะครับ แล้วก็จะมีการพิมพ์ค่าให้กับ serial 0 ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันออกแสดงผลที่ serial monitor บนหน้าจอนั่นเอง ถัดมานะครับ หลังจากที่เราส่งค่าออกไปแล้วเนี่ยตอนแรกจะส่งค่า0ออกไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นแล้วก็จะให้ค่าของ i เนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี delay 1 วินาทีนะครับ อันนี้ก็คือบอร์ดตัวที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบอร์ดตัวที่ 2 กันนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดตัวที่ 2 นะครับ บอร์ดตัวที่ 2 เนี่ยก็จะเริ่มมีการต่อ LCD แล้วนะครับ ในการ setup นะครับ ก็จะมีการ setup serial 1 กับ serial 2 นะครับ โดยที่ serial 1 เนี่ยก็รับค่าจากบอร์ดที่ 1 นะครับ ส่วน serial 2 เนี่ยก็เอาไว้ใช้ในการส่งค่าไปบอร์ดที่ 3 นะครับ แล้วก็มี init LED กับ backlight LCD นะครับขอโทษนะครับ ในส่วนของ main program นะครับ ก็จะมีการเช็คนะครับว่า serial 1 available แล้วหรือยังนะครับ serial 1 ในตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่รับค่าจากบอร์ดที่ 1 นั่นเอง หมายความว่าถ้ามันพร้อมที่จะรับค่าจากบอร์ดที่ 1 แล้วเนี่ย มันก็จะรับค่าเข้ามานะครับ โดยใช้คำสั่งนี้ครับ serial read นะครับ คู่กับ serial write เมื่อกี้นะครับ ก็เราใช้ในการต่อของเราใช้ serial 1 นะครับ ในการรับเข้ามาก็จะรับค่าของบอร์ดที่ 1 ที่ส่งมานะครับ เก็บไว้อยู่ในตัวแปร int ที่ชื่อว่า data นะครับ และหลังจากนั้นครับ ผมอยากให้มันมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ ผมก็เลยเอาค่า data ตรงนี้นะครับ ไปบวก 10 นะครับ แล้วก็เอาค่า data ส่งออกไปยัง serial 2นะครับ serial 2 ตัวนี้ก็คือเป็น serial ที่เราจะส่งค่าไปที่บอร์ดที่ 3 นั่นเองนะครับ โอ้ขอโทษครับ ตรงนี้ต้องใช้เป็น write นะครับ ต้องใช้เป็น write แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอา data ใส่ไปยังฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมานะครับ output LCD output LCD ก็รับค่าเข้ามานะครับ ชื่อตัวแปรว่า int val นะครับ LCD clear set cursor แล้วก็ print ออกที่ LCD นะครับด้วยค่า val แล้วก็จะมี delay 1 วินาทีนะครับ อันนี้ก็คือบอร์ดตัวที่ 2 นะครับ แต่ถัดไปไปดูบอร์ดตัวที่ 3 นะครับ บอร์ดตัวที่ 3 เนี่ยก็โค้ดในนี้นะครับ คล้ายๆกับตัวที่ 2 เนาะ เพราะว่ามีฟังก์ชันในการรับเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันแค่รับเฉยๆนะครับ มีการ include library LCD ปกตินะครับ ในส่วนของ setup เนี่ย เราก็จะใช้แค่ serial 1 แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่า serial 1 เนี่ย รับค่าจากบอร์ดที่ 2 นะครับ รับค่าจากบอร์ดที่ 2 แล้วก็มี init LCD backlight LCD นะครับ แล้วก็มีการเช็คเหมือนกันนะครับว่า serial ตัวที่ 2 เนี่ยขอโทษครับ serial ตัวที่ 1 เนี่ย มันพร้อมรับหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็จะรับค่าเข้ามาโดยฟังก์ชัน read เหมือนเดิมนะครับ รับเข้ามาเก็บใน data แล้วก็เอาไปใส่ในฟังก์ชันที่สร้างขึ้นมานะครับ output LCD คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือเอาค่าเข้ามา มีการเคลียร์ มีการเซต แล้วก็มีการ print ค่าออกทาง LCD นะครับ แล้วก็มี delay 1 วินาที ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ source code ในข้อการบ้าน 12 นะครับ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยไปดูผลการทำงานของ source code กันนะครับ ขอบคุณครับ
ปั๊บอันนี้คือ source code นะครับ
สวัสดีครับ อันนี้ source code ไอฝั่งตัวนี้คือ
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง อันนี้
ตัว
คือ source code ของตัวที่สอง
source code ของตัวที่สองเป็นที่รับมาจากตัวที่หนึ่ง
ตัว ใช่เป็นตัวกึ่งกลาง
ใช่แล้วก็ทำหน้าที่บวกอะไรนะ
อันนี้ยังไม่บวกตรงนี้
อันนี้ยังไม่บวกเอายังไม่บวก
ใช่เดี๋ยวเรามาบวกตรงนี้แทนบวกตัวที่สาม
แล้วตัวที่สามโอเค ตัวที่สามรับมาแล้วตัวที่สามเอามาบวก
เอามาบวก10
โอเค
โอเค
รับดูการต่ออันนี้ฟับอันนี้ก็คือตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งนะครับ
ก็จะส่งมาให้ตัวที่สองที่อยู่ตัวนี้ อันนี้คือ LCD ของตัวที่สองเสร็จปั๊บตัวที่สองก็ส่งข้อมูลมาให้ตัวที่สามแล้วตัวที่สามก็บวก10แล้วก็นี่คือ LCD ของตัวที่สามก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ ก็จะมีความ delay นิดนึง